นี่ผมต้องทำงานกับคนที่ยองทำต่อแค่เพราะว่ากลัวเสียค่าปรับเนรอแต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใจอ่อนเขานั่งกับผมแค่วันเดียวนะครับบอกรักผมพิมพ์มาว่ารักผมอะไรเงี้ยผมก็รักนะครับ ผมบอกพี่ปูเลยนะครับผมมีแชทมีทุกอย่างนะครับว่าผมขอยกเลิกงาน,นครับพเซนเตอร์หลายตัวก็รู้นะครับว่าผมขอยกเลิกงานผมไม่ได้เงินค่าตัวไม่เท่าไหร่ผมพร้อมที่จะเสียค่าปรับของผมด้วยพร้อมที่จะหาเงินมาเสียค่าปรับของผมด้วยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะม,มีโจทย์จากคนคนหนึ่งพูดว่า อยู่ด้วยกันสิก็แค่มาทำงานด้วยกันให้จบจบสงบอกว่าผมทำไม่ได้ผมทำไม่ได้ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วผมไม่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำสองรู้ป่าวว่าวันนั้นคนอยู่ที่บริษัทเป็นยี่สิบคนอยู่ด้วยกันอยู่กันถึงเก้าโมงเช้าอ่ะขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยด้วยกัน เตียที่ก็ช่วยคุยนะปะแตงปติง้งพีปพป่ปูพี่เปิลจิบพี่ซันทีมงานผมทุกคนพี่ก้านักเก๋ทุกคนเนี่ยลางทุกคนมาซวยมาเนะ่ประชุมกันตอะนนะี้แต่พอดีวันนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องมังเรื่องผมรับไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ใจมากผมบอกว่าอะไรรู้ปะ่ะผมบอกว่าผมไม่ขอเสียค่าปรับคนเดียวครับคุณรู้ปะ่ะผู้หญิงคนหนึ่งกําลังจะไปจากผมนะกาลังจะไปแบบ จะไปแบบจะไปแล้วอะแค่พอคุยให้ให้ล่ามแปลให้นะว่าเสียเสียค่าปรับด,ด้วยร่วมกันแล้วกันเพราะว่าชาลีนี่ก็บันลอยนะเพราะว่าค่านนู้นค่านี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุณรู้ไหมนั่นอะใครที่มาพูดกับผมว่าชาลีใจเย็นใจเย็นเย็น เราแค่ไปทางานกันเฉยเฉยได้ไหมแล้วก็ไม่ต้องบอกคนผมบอกว่าเฮ้ยชีวิตเราอะถ้าเราไม่ลฟ์เราลฟ์แค่สามวันไม่มีกันเนี่ยมันก็แปลกแล้วถ้าไม่ได้ไม่รักกันจริงหรือหลายๆอย่างหรือมีช่วงเวลาที่ย้ํานะครับมีช่วงเวลาที่รักกันจริงมีช่วงเวลาที่อยากไปทําอะไรอยากไปทําธุรกิจหรืออยากไปทําอะไรเราต้องต้องใจกล้าที่จะยอมรับผิดชอบกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่วันที่คุณรู้ว่าต้องรับผิดชอบสิ่งที่คุณทําคืออะไร ผมนั่งข้างนอกจนเก้าโมงเช้าอ่ะคุณมาโอ้ขอร้องใจเย็นๆใจเย็นๆบอกผมทำไม่ได้ถ้าให้ผมมาหลอกคนหลอกพวกคุณเน่ยผมไม่ทําถ้าคุณรักผมจริงๆเมื่อไหร่อ่ะค่อยค่อยคอย่คอยว่ากันใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นๆวันนั้นจริงๆผมนึดว่าว่าเราจะได้แยกย้ายกันแล้วแหละนั่นนะครับ ผมพอนั่งอยู่ข้างนอกนะครับเขาอ,อยู่ทางในนี้นะครับแล้วก็คุณพี่สาวผมนะครับแล้วก็พี่ปูพี่เบลนะครับขอโทษนะครับที่พูดพาก็นั่งเข้ามาโอนั่งนั่งกินนั่งนู่นกันก็เลยทําให้ผมก็แบบอมผมยังมีคําพูดหรือมีชัดที่ยังพิมพ์อยู่เลยนะว่านี่ผมต้อง ทำงานกับคนที่ยอมทําต่อแค่เพราะว่ากลัวเสียค่าปรับเนาะแต่ผมบอกเลยว่าผมเป็นคนใจอ่อนครับเขนั่งกับผมแค่วันเดียวนะครับบอกรักผมพิมพ์มาว่ารักผมอะไรเงี้ยผมก็รักนะครับทําไมผมถึงกล้าเอ่ยชื่อพวกคุณเพราะว่าพวกคุณนะ่ะทําให้มันยาวมาถึงวันนี้พวกคุณต้องมีส่วนรับผิดช,ชอบกับจิตใจผมกั ความรู้สึกที่ผมทุ่มเทและรักจริงๆแล้วก็ยังยังอยู่ทุกวันเพราะรักจริงอขอโทษนะครับที่พูดมาล่างยาวแล้วก็ไม่มีความแมนไม่ใช่เพราะการที่พ่อแม่ผมเลี้ยงดูมาไม่ดีนะครับนี่เป็นนิสัยส่วนตัวผมเองนะครับที่ผมออกมาพูดในสิ่งที่ไม่แมนแต่สิ่งที่ผมจะบอกนะครับ เขายังมีมุมที่น่ารักนะครับมุมที่เทคแคร์กันน่ารักผมเชื่อว่ามันคงแสดงไม่ได้หรอกมุมที่อยู่กันและมีความสุขในบางช่วงบางช่วงเวลาแต่ผมมีความสุขตลอดเวลานะครับผมมีความสุขนะครับที่ได้อยู่ผมไม่ได้แสดงนะครับผมรักแม่ผมรักครอบครัวผมรักเขาก็รักผมแหละครับ อ่าอีกเรื่องหนึง่งจะได้เผื่อเคเรียนหลายๆเรื่องหน่อยจะกลับเกาหลีครั้งก่อนนี้นะครับผมทําไมผมไม่กลับหรอกครับเพราะว่าเหตุนี้เกิดที่ร้านอาหารนะครับผมผมก็พยายามต้องบอกว่าตั้งแต่ผมไลฟ์ไลฟ์กับเขามาต,ต,ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมก็สงสัยนะผมก็อยากเจอแม่เขาอยากเจออะไรแต่ทําไมผมไม่เห็นเคยได้แต่ก่อนไม่เคยเห็น,ไ,หนได้เห็นพี่ชายหรือแม่เขาเลยแปลกเหมือนกันนะครับเพื่อนเพื่อน,นเคยเห็นหรือเปล่าแต่ก่อนอนะ หรือว่าเห็นแค่ครั้งเดียวที่สนามบินหรือยังผมบอกเลยว่าอันนี้ผมต้องพูดนะเพราะผมเบื่อที่เพื่อนมาพูดว่าผมไม่ไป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 คุณรู้ไหมว่าทำไมผมจะไม่อยากเจอครอบครัวเขา แล้วผมก็พูดกับเบว่าเดี๋ยวดูหน้าไม่นานกับรอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาเรื่มพาครอบครัวเขาออกมาก็เป็นอะไรที่ดีนะเพื่อนๆก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเห็นคนรอบตัวเขาอยู่ดีๆว่าแต่ก่อนลําบากทําไมไม่ไปช่วยในเรื่องถ้าแปลว่าผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่างั้นผมก็ต้องโดนโดนหลอกไปกับพวกคุณด้วยถ้าบอกว่าพี่ชายของจริงพี่พี่ชายของจริงแม่ของจริงนั่นแหละครับแต่ว่าผมก็อยากเจอแต่ต้องบอกว่าตอนนั้นะผมจะไปแล้วก็เขาบอกกระล่ามมานะครับที่ร้านอาหารที่นครนายกกับพี่ปูพี่เปิ้ลด้วย ขาบอกว่าเออชาลีถ้าไปเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอแม่เขานะครับผมถามว่าทําไมอ,อยู่กันมาครึ่งปีทำไมอะ่ะก็เขาบอกว่าพอดีไกลผมก็ถามว่าไกลนี่คือไกลเท่าไหร่ต้องขับรถสามชั่วโมงโอ้โหสามชั่วโมงสำหรับผมไม่ได้ไกลเลยถ้าจังหวัดนู่นไปนู่นไปนี่กันผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้เต็มใจที่จะให้เจอหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าเป็นวัฒนธรรมพดีผมมาแฟแฟนะผมรู้สึกว่า เพื่อนๆอย่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบให้เจอจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะเพราะว่าเพราะว่าแต่ละที่แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับแต่ละประเทศเนี่ยเขาอาจจะมีความที่แบบว่ายังไม่พร้อมหรือต้องใช้ระยะเวลาเป็นปีสองปีถึงจะอนุญาตให้เจอครอบครัวอะไรเงี้ยผมผมเข้าใจเรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้แค่ว่าผมผมผมไม่ชอบบางทีที่แบบว่าออกมาพูดหน้าไลฟ์ว่า เพราะว่าความกดดันของผูกคุณเลยบอกว่าให้ไปผมผมเลยรู้สึกว่ามันติดใจน่ะครั้งแรกๆถึงตอนหลังตอนหลังๆเลยนะจะมีแบบว่าถามถามส่วนตัวว่าให้ผมให้ผมไปเพราะผมก็แบบแต่ว่ามันมันแบบม,มันมันมีหลายๆอย่างนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบรอทุกอย่างพร้อมจริงรอวันที่ถ้าเรายังอยู่กันแล้วเนี่ยช่วงนี้จริงๆเรากําลังจะว่างกันและหรืออะไรเนี่ยที่เราจะทําช่องนู้นช่องนี้อาจจะเราค่อยบินไปกันก็ได้ผมพูดอะไรผิดบอกได้นะครับ ก็ถือว่าเคลียร์เคลียร์ทุกทุกอย่างแล้วผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องคุณพ่อคุณแม่ไปว่ากันนะครับมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ที่แล้วแต่ที่เขายังไม่พร้อมยังอะไรเป็นไปได้หมดแต่ว่าคือแต่ว่าหน้ารฟ์แบบผมก็ต้องบอกตรงว่าคือเขาเข้าใจว่าการทํเพราะว่า คนจะได้ไม่ว่าไม่อะไรนะครับผมก็ที่ผมเอามาพูดครั้งที่แล้วนะครับผมพูดชั้นเจ็นะครับว่าเราไม่ได้เราแยกย้ายกันแล้วไม่ได้คุยกันสองอาทิตย์ผมไม่เคยพูดนะครับว่าเราไม่ติดต่อหรือเขาไม่ติดต่อมานะครับฟังดีๆนะครับครั้งนี้เป็นการพูดครั้งสุดท้าย ครั้งล่าสุดที่ที่ผมพิมพ์เนะ่เป็นประมาณวันที่สิบเจ็ดสิบแปดจะได้แยกย้ายกันสักทีก็คือมันเป็นปัญหาสะสมหลายๆอย่างนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าก็เลยก็เลยรู้สึกว่าละอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าบอกนะครับว่าการกับเกาหลีครั้งล่าสุดผมรู้นะครับผมต้องบอกว่าผมมีทีมงานผมนะครับที่ปะแตงก็อยู่นะผมคิดว่าพี่ซันอะไรก็อยู่ตอนนั้นที่ว่า เรากําลังจะบอกงานคุณว่าคุณกําลังจะมีงานไอ้สิ้นเดือนนี้เพิ่งบอกไปล่าสุดพอบอกปุ๊บเราเลยได้รู้ว่าอ๋อคุณกําลังจะกลับที่เกาหลีนะครับจำำําคําผมจาที่เราคุยกันได้ไหมจริงๆผมเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อคุณกําลังจะจะกลับเกาหลีช่วงนี้พอดีผมก็เลยอืก็เลยก็เลยว่ามันมันถึงเวลาแล้วล่ะเราก็รู้สึกว่าก็เลยพิมพ์ว่า จผมมันยังรักมากนะผมพูดตรงแต่ว่ามันหลายๆอย่างที่แบบถ้าบางครั้งต้องให้มันหลอกพวกคุณผมไม่ทําแล้วก็ด้วยเขารู้สึกว่าผมรู้สึกมีมีรางรู้สึกแล้วว่านี่แหละคือถึงช่วงเวลาที่เขารอดปลอดภัยทุกๆสิ่งและคือไม่ติดสัญญาใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างนี้นะแล้วผมก็เลื่อนสัญญาให้เขาด้วยให้มันจบไวที่สุดนะเพราะเขาจะได้สบายใจอะไรเงนี้ก็ผมก็บอกว่าคุณกลับ เกาหลีได้เลยนะใช้เวลาจาัดเข้าของของคุณได้ตามสบายแต่ผมจะรีบให้แม่ผมอ่ะเคลียร์เงินที่งานมันอาจจะยังไม่เข้าเนะี่ยให้คุณไวที่สุดขอโทษที่ทางผมดูแลคุณไม่ดีมากพอนั่นแะครับแล้วก็กลับไม่ผิดครับผมผิดเองครับทางนั้นแต่คือต้องบอกว่ามันมีเหตุผล อะไรหลายๆอย่างแล้วเขาก็อยากกลับหลายครั้งแล้วครับแต่เขาไม่กลับเพราะว่าต้องเสียค่าปรับกับกอะไรก็เลยบอกว่ารักผมผมก็รักครับแค่นั้นเองเพื่อนมันเป็นความผิดของผมหลายๆอย่างเองยาวมากเลย้าร่ามต้องแปลให้เขาฟังไม่คง เหนือหน้าดูเลยนะอืมผมจะพูดลอยๆนะครับไม่เกี่ยวกับใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะพูดลอยๆนะครับพอดีว่าผมผมเห็นเขาพูดถึงผมนะหลายคลิปผมก็เลยขออนุญาตพูดหน่อย ผมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครนะครับแต่เรามาคุยกันแบบในความเป็นผู้ใหญ่นะครับเจ้าของแบรนด์อันนึ่งเนาะที่ว่าเราอันี้กันผมเห็นคุณออกมาพูดว่าแต่คุณมาเจอแม่ผมเราบอกว่าคุณมีความเสียหายโอ้โหหลายสิบล้านมาก